ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกคลิป กับมื้อนี้เนาะค่ะวันที่ 18 กับการตามหาตัวเลขแนวทาง วันนี้สามนอยมัดรวมแล้วก็ลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ สำหรับหลักหน่วยบนลาวพัฒนา งวดที่แล้วชนกันที่ 6 มาที่ 76 เน้นๆเนาะค่ะ งวดถัดขึ้นไปชนกันที่ 4 ก็มาที่ 74 โอ้ยสิเว้าไทยได้จังใดเนาะค่ะพี่น้อง ชนกัน 3 งวดมาทั้ง 3 งวดเลยพี่น้อง งวดนี้ถ้าชนแล้วมาอีกจะเป็นงวดที่ 4 ชนกันอีกจะมาไหมพี่น้องไปเลื่อนเบิ่งคลิปได้เด้อค่ะ หลักหน่วยบนชนแล้วมาเนาะค่ะ หัวข้อแอดจะลงจังสั่นเนาะค่ะ สิมาอีกบ่ พี่น้อง แต่ชนกันอยู่ในเล่มมีตัวใดในแอดยังบ่ทันได้เข้าไปเบิ่งเนาะค่ะ ในเล่มยังเฮ็ดบ่ทันหลายสูตรเลยค่ะ พี่น้องนะคะ ชนแล้วมาจังซี่เนาะค่ะ <coughs> อันจะชนกับในเล่มบ่ชนรั่วๆบ่นะคะ ค่ะพี่น้องไปเบิ่งคำเตือนก่อนเนาะค่ะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางที่สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ขออนุญาตเอาใบคำเตือนออกเนาะค่ะ นะคะ สูตรนี้จะเป็นสูตรน้อยคู่ แต่สูตรซี่โตกะรุด นะคะลาวพัฒนารุดง่าย เพราะฉะนั้นเอามาให้เป็นแค่แนวทาง เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องไปชม ไปรับชมสูตรแรกก่อนเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ ว่าเขาจะเดินให้ต่อบ่10หน่วยบนเนาะค่ะ ไปหลักร้อยไม่เอาเนาะค่ะ แอดเขียนหัวข้อผิดเอาเฉพาะ10หน่วยเด้อค่ะ พี่น้องก็ถือว่าบ่ผิดละค่ะ เด่นบน ตัวที่มันจะได้เงินก็คือหลัก10กับหลักหน่วยเท่านั้นล่ะค่ะ นอกจากพี่น้องจะออกไป เฉพาะ เน้นเฉพาะหลักมั่นเนาะค่ะ8กับ1เข้าที่84เนาะค่ะ เอาว่าแม่นสิเมิดอีกติพี่น้องคันยุ่งเป็นยุ่งจังสิ ผิดอยู่ดอกเบิดอยู่ดอกค่ะ ขออนุญาตเอา สีใหม่เนาะค่ะ สีนี่มันชัดเนาะแอดเพิ่น เอามานำอีกบ่เนาะสีเหลืองนี่เนาะค่ะ โอ้ยนึกว่าได้สีเหลืองมา บ่ได้พี่น้องได้สีนี่ลองเบิ่งสีนี่กันนะมันจะชัดบ่หรือมันจะมืด อึมครึมไปนำกันโลดเนาะค่ะ นะคะ เข้าที่8 ได้1กับ4เข้าที่4ใครอยู่พี่น้องสีนี่เนาะค่ะ ได้3กับ6เข้าที่6มื้อนั้นฝนตกแอดว่าได้เขาไปร้านเก่าเนาะค่ะ ห่อใส่ถุงยางมา3ชั้นพี่น้อง สมุดนำเนาะค่ะ วิธีทำเนาะค่ะเฮาจะมีวิธีทำถ้าเป็นของเฮาเองเฮาจะมีวิธีทำให้พร้อมเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบวกกันเลย หลัก10ล่างบวกกัน1ครั้งหลักหน่วยล่าง2ครั้งแล้วก็หลักหน่วยบนอีก2ครั้งได้เท่าไหร่ตั้งแล้วก็บวก3 2บวกกัน1ครั้งได้2 2บวก0ก็ได้2 2ยกมา6 2 12 2บวก2ได้4 4บวก3ได้7ที่มาของ4กับ7ที่สูตรที่1เนาะค่ะ บนเด้อค่ะพี่น้องขออนุญาตไปสูตรที่2เนาะค่ะ บนค่ะ มาที่บนพี่น้องบัดนี้ หลังจากแอดลงสูตรน้อยคู่2ตัวมา1ตัวแล้วก็เด่นตัวเดียวล่างไปแล้วเนาะค่ะมาเบิงบนน้ำกันบัดนี้พี่น้องค่ะ ได้4กับ9มาที่4นะคะ ได้9กับ4ก็มาที่4ที่หลักหน่วย ได้6กับ1ก็มาที่6เอาสูตรนี้คือเดินหน่วยดีแท้พี่น้อง เนาะค่ะ พี่น้องซ่อมเอาเด้อค่ะว่าถ้าเขาเดินต่อเขาจะ ไปอยู่ในตำแหน่งใดเนาะค่ะ วันนี้ทำแล้วได้6กับ1ไปเบิ่งวิธีทำเนาะค่ะพี่น้อง วิธีทำหลัก10บนบวกกัน3ครั้ง ได้เท่าใดบวก5บวก5พี่น้อง3 7 21ได้1 1บวก5ได้6 6บวก5อีกทีก็ได้1เนาะค่ะ ได้6กับ1เนาะค่ะพี่น้องที่สูตรนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวแอดจะเทียบชนให้พี่น้องเบิ่งหลังจากที่เฮา ดู ครบทั้ง3สูตรเนาะค่ะทั้ง3สูตร คลิปต่อไปเดี๋ยวแอดจะ เอาชุดเต็มเนาะค่ะมันยังมีอีก2ชุดอยู่ว่าท่านได้ลงเนาะค่ะ ค่ะ ที่10หน่วยบนเนาะค่ะ3กับ4เข้าที่4พี่น้อง7กับ8เข้าที่7ค่ะ7กับ8เข้าที่7ค่ะหลัก10เนาะค่ะมันต้องมีสูตรแบบนี้พี่น้องที่จะประกบกันจับคู่ได้มันต้องมีสูตรที่ไป10ดูๆแล้วก็สูตรหนึ่งก็อาจจะเดินหน่วยบ่อยๆถ้าเขาก็ให้สลับกันเดินจังซั่นมันจับง่ายเนาะค่ะ งวดนี้ทำแล้วได้1กับ2นะคะได้1กับ2สิมาบ่ถ้าเอาแต่10แต่หน่วยถ้ามันบ่มาถ้าชนกันแล้วบ่มาละงานเข้าเลยเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าแอดเอาลงสูตรละ3ตัว4ตัว จักสิมาตัวใดล่ะบ่ชนถ้าชนแล้วบ่มาก็มีคือกันเนาะค่ะ สูตรน้อยคู่การรูดง่ายไปอีกแบบหนึ่งคือกันเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะบวกด้วยหลักร้อยบวกกัน3ครั้งได้เท่าไหร่บวก1บวก1 0บวกกัน3ครั้งก็ยังได้0บวก1คงที่ได้1บวก1คงที่ได้2ได้1กับ2พี่น้อง ค่ะ ไปเทียบชนเนาะค่ะพี่น้องไปเทียบชนกันเลยเนาะค่ะ ไปเทียบชนกัน พี่น้องจะได้เห็นทางเดินเลขเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องแคปเอาเนาะค่ะเดี๋ยวแอด เฮ็ดรายละเอียดให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะค่ะ งวดแรกได้3 4สูตรที่1สูตรที่2ได้8กับ1สูตรที่3ได้4กับ9เข้าที่8 4ชน4 2สูตรเนาะค่ะ เข้าที่8 4พี่น้องเห็นบ่ค่ะ เนาะค่ะ เข้าที่8 4เบิ่งตัวพี่ตัวสุดท้าย พี่น้องว่าต้องเบิ่งทางเดินมันก็ได้มันหากันบ่เห็นเนาะค่ะ เพราะว่ามันยังไม่มีสูตรหลุดมันเดินมาแค่3งวดเองเนาะค่ะ กล่องมัน อาจจับบ่ได้หมดเนาะค่ะพี่น้องก็บ่เห็นรายละเอียดเนาะค่ะ4 8 4เข้าที่8 4งวดนี้ได้7กับ8 1กับ4 9กับ4ชนกันที่4เข้าที่7 4งวดที่แล้ว งวดนี้ได้7กับ8งวดนี้ได้3กับ6สูตรนี้ได้3กับ6สูตรนี้ได้6กับ1เนาะค่ะ7 6 6 7 6งวดนี้ได้1กับ2สูตรนี้ได้4กับ7สูตรนี้ได้6กับ1สูตรนี้1ชน ถ้า1ชนตัดเอาไว้ที่ตัวเดียวของ1เลยถ้าบัดเบิ่น11เนาะค่ะ2 4 2 7 2 6 2 1หรือว่าจะเป็นที่1 1ที่บน เนาะค่ะ ถ้า หลักหน่วยของเฮาชนอยู่ที่9ตอนนี้เนาะค่ะที่9กับ1คือกันเด้อค่ะที่บน เด่น9รอง1และ6เด้อค่ะติดน้ำข้าวเจ้าเมิดเด้อค่ะนี่ ติดที่ชุดหลักหน่วยบนเมิดทั้ง6ทั้ง1นะคะ มีหลุ่นอยู่ค่ะพี่น้อง มีลุ้นอยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นพี่น้องเอาไปเป็นแนวทางอีกเด้อค่ะ ไปเทียบชนกับช่องใหญ่ๆเพิ่นเนาะค่ะ ว่าเป็นจั่งใด แต่ 6 กับ 1 ไปติดสูตรหลักหน่วยบน ตอนนี้ชนที่ 9 รอง 1 กับ 6 เนาะค่ะ พี่น้องจับเอาค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ส่ำนี้สาก่อน พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ